สวัสดีครับผมอาจารย์แมนยิปซีตาที่ 3 นะครับ ดวงของท่านที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคมนี้ครับ เป็นช่วงที่ชาววันศุกร์ครับค่อนข้างจะ happy ในชีวิตมากขึ้นมากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ แม้จะยังดูเหมือนว่าเรายังคงมีศัตรู หรือคนที่ไม่ค่อยชอบหน้ากันสักเท่าไหร่ในที่ทำงานนะครับ แต่ว่าเพื่อนร่วมงานที่ดีที่เป็นมิตรกับเราก็ยังมีนะครับ คนในครอบครัวก็สนับสนุนเราเป็นอย่างดีครับผม พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะอารมณ์ กับใครนะครับ เพราะจะทำให้ปัญหานั้นมันบานปลายไปมากกว่าเดิมครับ หาเวลาไปปลีกวิเวกนะครับ อาจจะไปลงคอร์สอบรมสัมมนาก็ได้ครับ จะได้อยู่กับตัวเราเองมากขึ้นนะครับ เรื่องของความรักครับ คนมีคู่ครับดูเหมือนคู่รักของเราจะมีกฎเกณฑ์อะไรนักไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับ คนโสดครับใช้ชีวิตอยู่กับป่าเขาอยู่กับธรรมชาติมากกว่าในช่วงนี้นะครับ สุขภาพครับระมัดระวังโรคภูมิแพ้ทางผิวหนังอาการคันนะครับ แล้วก็ปวดหลังด้วยครับ สีมงคลนะครับ สีฟ้าแล้วก็สีชมพู การทำบุญเสริมดวงครับสักการะบูชาครูบาอาจารย์หรือพ่อปู่ฤาษีที่เราเคารพนับถือนะครับ